สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ค่ะ คิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีมังกร ดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ท่านใดผูกลัคนาแล้วเป็นชาวลัคนามังกร รับฟังคลิปนี้ได้ และท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนาหรือไม่ทราบเวลาเกิดที่ชัดเจน ท่านสามารถดูตามราศีได้ การพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น หากมีสิ่งใดตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะชาวลัคนาราศีมังกร ดาวประจำตัวของท่านคือตำแหน่งดาวพระเสาร์ และดาวพระเสาร์อยู่ในตำแหน่งโยกหน้ากับลัคนาเรียกว่าอยู่ในภพสหัชชะ ตัวท่านนะคะไปอยู่ในภพนี้อาจมีเกณฑ์ของการเดินทาง การเดินทางระยะใกล้ๆ การไปพบปะเพื่อนฝูงพี่น้องนะคะ หรือว่าการเข้าไปในแวดวงสังคมของท่าน ดาวพระเสาร์จุดนี้จะสถิตไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม และจะเห็นได้ว่าดาวประจำตัวจะเล็งอยู่กับตำแหน่งดาวอังคาร จุดนี้เกิดเป็นดาวคู่ศัตรูนะคะ เรียกว่าเป็นดาวคู่สงคราม อาจจะเกิดปัญหาบางอย่างเกิดขึ้น แต่ดาวอังคารของท่านเข้มแข็งในช่วงเดือนนี้ค่ะ ดาวอังคารได้ตำแหน่งมหาจักร เรียกว่ารอบระยะเวลานี้มีความขยันได้ดี มีเกณฑ์ได้โชคลาภเข้ามาบางอย่างนะคะบางคนมีเกณฑ์ได้โชคลาภเกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านเรือน หรืออาจจะมีเกณฑ์ดีในเรื่องของข่าวสารเกี่ยวข้องกับเรื่องของบุคคลในบ้านของท่าน ส่วนดาวพระเสาร์และดาวอังคารเมื่อเล็งกันในจุดนี้ อาจจะต้องระมัดระวังจุดของการสื่อสารคำพูดนะคะ เมื่อเล็งกับดาวอังคารซึ่งมาอยู่ในภพเรือนสุภะ คำพูดซึ่งอาจจะทำให้เกิดการทะเลาะได้ เกิดเรื่องของความเข้าใจผิด หรือบางคนค่ะ อาจได้ยินข่าวสารเกี่ยวข้องกับเรื่องการเจ็บป่วยของคนในบ้านเกิดขึ้น การรักษาตัวเกิดขึ้นได้ และอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความเร็วนะคะจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเดินทาง อุบัติเหตุ อุบัติภัยต่างๆ ในช่วงรอบระยะเวลานี้ด้วยเช่นกันค่ะ และพอ ยี่สิบสาม ดาวพระเสาร์จะยกมาสู่ภพเรือนการเงิน ตัวตนของท่านไปอยู่ในภพการเงินแสดงว่ารอบระยะเวลานี้คิดเรื่องหาเงินหารายได้ ตำแหน่งเกษตรเรือนสองเป็นบ้านของดาวพระเสาร์และมีราหูตั้งรับนะคะ จุดนี้เกิดเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ ต้องบอกแบบนี้ว่าช่วงรอบระยะเวลานี้มีเกณฑ์ได้รับการเงินก้อนใหญ่ มีเกณฑ์การเจรจาในเรื่องของการเงิน การแก้ไขข้อตกลงส่วนแบ่งต่างๆ แต่ก็มีเกณฑ์กับเรื่องของข้อผิดพลาดของสัญญาบางอย่าง ซึ่งจะเกิดขึ้นได้ เพราะจะเห็นได้ว่าภพเรือนการเงินของท่านค่ะ มีดาวพระพุธและดาวราหูเล็งกันอยู่ ซึ่งเกิดเป็นดาวคู่ศัตรู ดาวพุธเป็นดาวอริอริในเรื่องของคำพูด อริในเรื่องของสัญญา ข้อบทกฎหมายต่างๆ รวมถึงเชื่อมโยงไปกับดาวพฤหัสซึ่งอยู่ในทุกสถานภพ ความถูกต้องสิ่งถูกต้องอาจถูกบดบังบางอย่างเอาไว้ บางคนจุดนี้มีเกณฑ์เสียการเงินจากเรื่องของการเจ็บป่วยนะคะและดาวอาทิตย์ที่อยู่ในภพเรือนนี้ซึ่งได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเมื่อเล็งกับดาวที่เป็นเกษตรเรียกว่าดวงดาวอ่อนกำลังเกิดเป็นดาวที่เรียกว่าประเกษตรหรือปรเกษตรแต่โชคลาภก็ยังคงเกิดขึ้นได้นะคะเกิดขึ้นในลักษณะของทุกขลาภก็ได้ได้เงินจากเรื่องของการเจรจาได้เงินมาแต่ต้องทะเลาะกันหรือบางคนได้เงินมาจากเรื่องของการรักษาตัวการเจ็บป่วยหรือการเสียชีวิตเกิดขึ้นได้นะคะและจุดนี้ค่ะดาวอาทิตย์ซึ่งอยู่ในภพมรณะท่านอาจมีเกณฑ์ของการเดินทางไกลอาจมีเกณฑ์ของการได้แก้ไขสิ่งเก่าๆและให้ระมัดระวังในเรื่องของเครดิตชื่อเสียงในรอบระยะเวลาที่ดาวอาทิตย์เล็งกับดาวราหูจุดนี้ด้วยมักจะมีคนอิจฉาคนให้ร้ายคนนินทาตัวท่านเกิดขึ้นได้นั่นเองค่ะทีนี้เรามาดูในภพอริของท่านกัน ภพอริถือเป็นทุสถานภพนะคะอริในที่นี้อาจจะหมายถึงปัญหาเรื่องการเจรจาเรื่องคำพูดสัญญากฎหมายต่างๆหรือเรื่องของวงสังคมต่างๆซึ่งจะเกิดขึ้นตัวท่านเองรอบระยะเวลานี้ที่ดาวพฤหัสมาสถิตในภพเรือนนี้จะมีความอึดอัดใจบางอย่างพูดไม่ออกบอกไม่ถูกกลืนไม่เข้าคายไม่ออกดาวพฤหัสเป็นดาววินาศเมื่อมาอยู่ในภพอริมีทั้งตำแหน่งประเกษตรและอุจจาวิราชอาจมีปัญหาที่ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนอื่นสร้างความเดือดร้อนให้ปัญหาคดีความปัญหาเรื่องของการหมกเม็ดบางสิ่งบางอย่างเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าเวลาที่มีการทำสัญญาบางอย่างตัวท่านยังคงเข้าไปอยู่ในจุดที่จะได้รับโชคลาภได้รับในเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงการปรับเพื่อสู่ฐานระดับชีวิตที่ดีขึ้นแต่จุดนี้เมื่อพฤหัสดาวศุภเคราะห์ใหญ่มาอยู่ในภพอริระวังข้อผิดพลาดการผิดคำพูดการไม่รักษาคำพูดต่างๆซึ่งจะเกิดขึ้นได้นั่นเองค่ะและระวังการเอาลายเซ็นของตัวท่านหรือเครดิตความน่าเชื่อถือของตัวท่านไปพัวพันกับเรื่องคนอื่นไม่ว่าจะเป็นการค้ำประกันต่างๆหรือว่าจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์บางอย่างมีเกณฑ์ที่จะเกิดความเดือดร้อนได้ จุดนี้ดาวพระเกตุก็กุมร่วมด้วยและดาวพระศุกร์อยู่ไปจนถึง ยี่สิบสอง สิงหาคมศุกร์จุลจักรจุลจักรในที่นี้เมื่อดาวมีกำลังนะคะก็เรียกว่าปัญหานั้นย่อมเป็นปัญหาใหญ่ด้วยเช่นกันดาวศุกร์เป็นดาวปุตตะระวังเด็กสร้างความเดือดร้อนให้เด็กเล็กๆบริวารนะคะหรือคนที่อายุน้อยกว่าท่านหรือระวังเรื่องของการลงทุนการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงการพนันขันต่อต่างๆรอบระยะเวลานี้เวลาจะเกิดปัญหาก็จะเกิดขึ้นเยอะนะคะแต่ก็เรียกว่าถ้าสามารถฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคนี้ไปได้หากท่านมีบริวารหากท่านมีลูกน้องนะคะท่านจะได้พบเจอกับลูกน้องที่มีความขยันมีความอดทนและมีศักยภาพได้ดีนั่นเองค่ะและมาดูในภพที่เล็งลัคนาของท่านเล็งหมายถึงส่งปะทะมายังตัวแต่อาจจะมีความหมายทางด้านของความลำบากใจบางอย่างอาทิตย์มหาจักรอยู่ในภพนี้ในภพปัตตนิเล็งมายังตัวตนของท่าน ใครที่ทำธุรกิจธุรกรรมร่วมหุ้นส่วนคู่ค้าลูกค้าต่างๆ รอบระยะเวลานี้จะได้ลูกค้ารายใหญ่เข้ามา แต่อาจจะเป็นคนเจ้าปัญหา อาจจะเรื่องมาก อาจจะเป็นคนที่มีข้อโต้แย้งเยอะ ขอส่วนต่างเยอะ หรือว่าอาจจะมีการเรียกเบี้ยส่วนต่างต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นได้นั่นเองค่ะ ส่วนพระพุธยกเข้ามาตั้งแต่วันที่สาม สถิตในภพเรือนนี้จนถึงวันที่ยี่สิบห้า พุธเป็นเจ้าเรือนอริ แน่นอนว่าปัญหายังคงเห็นได้ชัด ในเรื่องของธุรกิจธุรกรรมคู่ค้ามักจะมาในลักษณะเพศตรงข้าม หรือลูกค้าของท่านรอบระยะเวลานี้อาจมีการวิวาทะ อาจมีการพูดจาเรียกว่าเป็นการทำการตลาดที่ค่อนข้างเหนื่อยเลย มีการต่อรองที่ตัวท่านนั้นจะลำบากใจบางอย่างเข้ามาค่ะ ส่วนดาวศุกร์ค่ะ ยี่สิบสอง สิงหาคมจะเข้ามาบรรเทา ศุกร์เป็นราชาโชค จุดนี้เล็งมายังตัว แต่ก็เรียกว่าศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์นะคะ ดาวศุกร์เล็งลัคนาพินทุบาท แน่นอนว่าอึดอัดใจลำบากใจนะคะ แล้วก็ไม่เป็นไปได้ดั่งใจ ความสุขหายไป โดนบั่นทอนบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของความรู้สึกออกไปนะคะ แต่ก็ได้ตำแหน่งราชาโชค แสดงว่าท่านมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากปุตตะจากบริวารจากลูกน้อง หลังจากวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมไป เกณฑ์การลงทุนจะดีขึ้น เรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจะดีขึ้น และศุกร์เป็นเจ้าเรือนการงานของท่าน เพราะฉะนั้นจุดการงานตั้งแต่ต้นเดือนจนถึง ยี่สิบสอง ยังคงมีปัญหาที่ต้องระมัดระวังในเรื่องการเซ็นการค้ำต่างๆ หรือสัญญาต่างๆ แต่พอ ยี่สิบสอง สิงหาคม ดาวศุกร์จุดนี้ถึงแม้จะไม่ได้ดั่งใจบางอย่างหรือทุกอย่าง การตั้งเป้าหมายอาจจะไม่เป็นไปตามเป้า แต่เมื่อดาวการงานได้ตำแหน่งราชาโชคเล็งมาที่ตัว แสดงว่าสถานะการงานดีขึ้น ลูกค้าดีขึ้น กลุ่มลูกค้าจะทำให้ท่านนั้นได้รับผลประโยชน์มากขึ้นนั่นเองค่ะ ดวงดาวต่างๆ ดีๆมีเสียในเสียมีดี ถึงแม้จะมีเรื่องของโชคเข้ามา มีเรื่องของการเงินเข้ามานะคะ มีเรื่องของข้อตกลงที่ทำให้ท่านได้รับผลประโยชน์เข้ามาก็ตาม ก็จะเห็นได้ว่าช่วงปลายเดือนค่ะ ดาวพุธก็จะเล็งกับดาวราหูนะคะ และช่วงต้นเดือนพระเสาร์ก็เล็งกับดาวอังคาร จุดนี้ดวงดาวก็ยังคงบอกว่ายังคงมีการบิดพลิ้วสัญญา และการที่จะเกิดปัญหาการทะเลาะความเข้าใจผิดเกิดกันขึ้นได้ตลอดเวลา รวมถึงการโดนดิสเครดิตนะคะ การโดนลดความสำคัญลงในองค์กรต่างๆ อาจจะเกิดขึ้นตัวท่านช่วงห้วงเวลานี้มีเกณฑ์สร้างศัตรูนะคะ มีเกณฑ์ที่อาจจะมีศัตรูที่หวังมาหมายการเงินของท่าน หรือบางคนศัตรูก็คือตัวท่านเอง ใช้จ่ายเงินหมุนเงินไม่ทันเกิดขึ้นได้ เนื่องจากราหูรอบนี้มาเจอกับดาวที่ได้ตำแหน่งเกษตรนะคะ ก็จะแปลสภาพทำให้การเงินไม่เสถียร การเงินสั่นคลอนได้ในช่วงรอบระยะเวลานี้นั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องคู่ครองคนรักดาวปัตตนิของท่านคือดาวพระจันทร์ แต่เนื่องจากดาวจันทร์มีการเดินเร็ว สองวันครึ่งย้ายไปในแต่ละราศี ในที่นี้ดิฉันขอใช้ตำแหน่งดาวพฤหัสในการพยากรณ์แทนค่ะ ดาวพฤหัสอยู่ในภพอริ แสดงว่ารอบระยะเวลานี้เรื่องของคู่ก็ยังคงไม่เสถียรเกิดเรื่องของความหึงหวงได้เกิดเรื่องของความเข้าใจผิดกันได้ รวมถึงค่ะวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบเจ็ด อาทิตย์อยู่ในเรือนปัตตนิคู่ครองคนรักมีอารมณ์ร้อนนะคะ ดาวอาทิตย์เป็นดาวธาตุไฟอยู่ในราศีแม่ธาตุน้ำนะคะ บางครั้งสถานการณ์บางอย่างก็อาจจะมีอารมณ์ฉุนเฉียวโดยใช่เหตุเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน และวันที่ สิบเจ็ด อาทิตย์ยกออกไป พระพุธยกเข้ามา สามถึงยี่สิบห้า จุดนี้ดาวพระพุธเล็งลัคนานะคะ ก็ยังคงวนเวียนอยู่กับเรื่องของปัญหาคำพูดการสื่อสารต่างๆ หรือบางคนนะคะ กว่าจะหาจุดลงตัวได้จะต้องพูดคุยเจรจากันให้เข้าใจถ่องแท้ลักษณะแบบนี้ค่ะ และการแก้ปัญหาแก้ไขปัญหาของแต่ละท่านแต่ละคนก็จะมีทิศทางแตกต่างกันไป บางคนเลือกจะเงียบ บางคนเลือกที่จะปฏิบัติด้วยคำพูด บางช่วงบางสถานการณ์พูดกันแล้วไม่เข้าใจ ลองดูว่าคู่ของท่านหรือว่าคนที่ท่านสนทนาด้วยท่านจะใช้ทักษะด้านใดในด้านของการสื่อสารค่ะ พอ ยี่สิบห้า นะคะ ดาวพระพุธก็ยกออกไป ส่วนดาวพระศุกร์จะเข้ามา ยี่สิบสอง สิงหาคม เพราะนั้นจุดนี้ดาวศุกร์เล็งลักษณ์ศุกร์เจ็ด อาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ ปรารถนาเรื่องของความรักแรงนะคะ แต่ศุกร์ได้ตำแหน่งราชาโชค มีเกณฑ์ได้ดื่มได้กินได้เที่ยว ได้เครื่องหอมได้ของขวัญนะคะ เข้ามานะคะ มีเกณฑ์ที่จะเกิดความรักใหม่ ผู้อาจจะขี้อ้อนช่วงรอบระยะเวลานี้ แต่บางอย่างก็อาจจะไม่ได้ดั่งใจตัวท่าน ดาวศุกร์เป็นดาวแห่งราคะ เป็นดาวแห่งคารมต่างๆ แห่งเรื่องของความปรารถนาทางเพศ เพราะฉะนั้นจุดนี้อาจจะมีสิ่งต่างๆที่สอดแทรกไปด้วยความเครียดที่เข้ามาด้วยเช่นกัน แต่ก็มีโชคลาภเข้ามาสำหรับตัวท่านนั่นเองค่ะ และบางคนมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ทำงานร่วมกับคู่ครองคนรัก คู่ครองคนรักรอบระยะเวลานี้สนับสนุนส่งเสริมตัวท่านในเรื่องกิจกรรมต่างๆที่ได้ทำส่วนดาวศุกร์เราใช้ทายสถานะหัวใจนะคะ และเรื่องของเงินทอง ช่วงต้นเดือนถึง ยี่สิบสอง ศุกร์อยู่ในภพอริ แสดงว่ารอบระยะเวลานี้ ความรักอาจจะมีเรื่องของสิ่งที่มาขัดขวางค่อนข้างเยอะ มีเรื่องทัศนคติไม่ลงรอยกัน หรือใครที่คาดหวังจะมีความรักมักจะกินแห้วไปช่วงรอบระยะเวลานี้ ความรักจะฟื้นตัวดีขึ้นในช่วงหลังจาก ยี่สิบสอง สิงหาคมค่ะ ซึ่งดาวศุกร์จะยกมาเล็งลัก แต่ก็อาจจะไม่ได้ดั่งใจไปทุกอย่าง เพราะตัวท่านปรารถนาสิ่งใดก็มักจะไม่ได้ดั่งใจ เพียงแต่มีเกณฑ์ได้โชคลาภเข้ามา จากเรื่องของหัวใจเรื่องของความรักนั่นเองค่ะ ดวงดาวต่างๆมีทั้งดีทั้งเสียแยกแยะให้ออกว่าควรใช้สิ่งใดมาประกอบในฐานของการดำเนินชีวิตนะคะบางช่วงเวลาจะมีเรื่องดีเข้ามาบางช่วงเวลาจะมีเรื่องของสิ่งที่ทำให้ท่านบั่นทอนสุขภาพจิตสุขภาพใจของท่านเข้ามาก็ให้ท่านรู้เท่าทันจิตของตัวเองนะคะหากรู้เท่าทันจิตและไม่คาดหวังอะไรเยอะเกินไปรอบระยะเวลานี้ก็เชื่อว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นสำหรับตัวท่านจะสามารถทุเลาเบาบางลงได้และท่านเป็นคนที่ค่อนข้างจะปากหนักนิดนึงนะคะเป็นชาวลัคนาราศีหนึ่งที่อาจจะรักในศักดิ์ศรีไม่ค่อยเอ่ยขอความช่วยเหลือจากใครรอบระยะเวลานี้มีความจำเป็นที่จะต้องไปอยู่ในเรื่องของการติดต่อสื่อสารการพูดนะคะและทักษะการพูดในรอบระยะเวลานี้อาจจะด้อยอาจจะอ่อนไปและอาจจะทำให้ตัวเองเกิดความเครียดความคิดมากเกิดขึ้นได้ทำความเข้าใจภาวะอารมณ์ตรงนี้แล้วปรับตัวเองนะคะปรับก่อนท่านก็จะได้ success ก่อนใครนะคะรู้เท่าทันตัวเองจะทำให้ท่านหาช่องทางต่างๆในการดำเนินชีวิตได้แบบมีความสุขค่ะขอบคุณกันด้วยสำหรับการติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้นะคะท่านใดสนใจสมัครสมาชิกนะคะสามารถสมัครเข้ามาได้ดิฉันปักหมุดไว้ให้ด้านล่างสนใจผูกลัคนากันส่วนตัว คิว อาร์ Code แอดมาค่ะและสนใจเรียนโหราศาสตร์ไทยสามารถสมัครมาได้นะคะทักมาที่ คิว อาร์ Code นี้ค่ะ เก้าพันเก้าร้อย บาทคุ้มค่าแน่นอนกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับชาวมังกรค่ะสวัสดีค่ะ